ส่วนในช่วงชัวร์หรือมั่วนิ่มอันนี้เป็นโพสต์ที่เกี่ยวเนื่องกับสุขภาพ คือเขามีการแชร์บนโพสต์กันนะครับ บอกว่าใครที่ชอบเป็นตะคริวที่บริเวณขาหรือน่องตอนกลางคืนบ่อยๆเนี่ยจะเป็นสัญญาณของโรคไตวาย โรคเบาหวาน หัวใจและก็หลอดเลือด จะเป็นจริงอย่างที่เขามีการแชร์ส่งต่อกันหรือเปล่าไปตรวจสอบกับชัวร์หรือมั่วนิ่มครับ
ใครที่ชอบเป็นตะคริวที่ขากลางดึกบ่อยๆ เป็นสัญญาณโรคไตวาย เบาหวาน หัวใจและหลอดเลือด ตรวจสอบข้อมูลนี้ไปที่โรงพยาบาลราชวิถี ได้คำตอบมาว่าเป็นแชร์มั่วนิ่มค่ะ ทางโรงพยาบาลยืนยันมาว่าไม่มีการศึกษาทางการแพทย์ ที่ยืนยันได้ว่าอาการตะคริวที่ขาและน่อง เป็นสัญญาณของโรคไตวาย เบาหวาน หัวใจและหลอดเลือดแต่อย่างใดนะคะ แชร์นี้มั่วนิ่มค่ะ